สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พามารีวิวบ้านสร้างใหม่ในพัทยาค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านสร้างใหม่ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู เริ่มจากโครงการแรกเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ซอยสยามคันทรีคลับค่ะ อยู่ในโครงการหมู่บ้านรัตนากร 25 นะคะ จะพามาดูทาวน์โฮม2ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังสร้างเลย มีหลายหลังเลยนะคะที่เราจะพาดู เดี๋ยววันนี้เราพาเข้าไปดูกันนะคะ ว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วนะคะ ส่วนทำเลของที่นี่นะคะก็ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าอยู่ในซอยสยามใกล้ตลาดไร่วนาสินค่ะ ลงมาจากตรงตลาดไร่วนาสินนิดเดียวนะคะ ก็ถึงแล้วใกล้มอเตอร์เวย์ด้วยค่ะ อันนี้คือถ้าใครชอบที่อยู่ในชุมชนในซอยสยามก็ห้ามพลาดมาดูที่นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะที่หน้างานเองค่ะ บางส่วนก็เสร็จไปได้เยอะแล้วนะคะ ในเฟสแรกจะเปิดจอง 7 หลังก่อนนะคะ ซึ่งอีก 1 เดือนก็จะเสร็จสมบูรณ์ 100% ค่ะ แล้วก็จะขึ้นตามมาเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่อยากมาชมก็สามารถนัดชมได้ อันนี้เป็นบ้านที่ตัวอย่างที่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าพื้นที่เริ่มต้นอยู่ที่ 24 ตารางวาค่ะ เริ่มอยู่ที่ 2.25 เท่านั้นเองนะคะ ใครอยากจะปรึกษาเรื่องสินเชื่อ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์ไว้ได้ค่ะ